เกียร์ออโต้ด้วย รถเท่าไหร่ไม่รู้แต่น้ำหนัก2คนน่ะ300ปลายอ่ะ นี่โอ้โห เมื่อวานไม่เอาคันนี้ลงเลยวะ โอ้โห มันดิฟเข้าใส่เลยนะเนี่ย ปกติพี่เอ็มมักไม่กินนะ ไพลอนเนี่ยหรือว่าก๊อฟไปนั่งเลยกินไพลอน ช่วงหลังนี่ไพลอนเป็นอาหารโปรดของผู้ปัด หมุนสักรอบหนึ่ง มีโดนัทโชว์หนึ่งรอบ เอามันเลยนะ โยนเลยไปเลย นี่